ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ motto95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ
ครับสวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายทำนายด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับคลิปวิดีโอดูดวงนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้รับสอนนะครับถ้าใครบอกเป็นทีมงานผมอย่าไปเชื่อเขานะครับโปรดระวังผู้แอบอ้างนะครับและที่สำคัญที่สุดคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆนะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนไวอย่าใจอ่อนอย่าโอนเงินให้ใครและอย่าคลิกลิงก์แปลกๆนะครับโอเคมาเข้าเรื่องการดูดวงทำนายทายทักกันวันนี้เราก็จะมาทำนายทายทักแบบ random นะเสี่ยงทาย random ไพ่กันเพลินๆเช่นเคยนะครับนะการทำนายของเราอ้างอิงตามแนวทางไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับ และการทำนายของเรานี้ปกติผมก็จะใช้ไพ่1สำรับหรือ2สำรับแล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหาซึ่งวันนี้ผมจะใช้ไพ่1สำรับเท่านั้นคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่ใดๆนะครับการทำนาย random แบบนี้ไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดดูได้ทุกท่านทุกราศี เพราะเป็นการเสี่ยงทายนะ ทำใจสบายๆมาดูไปด้วยกันการเสี่ยงทายวันนี้เรามาดูกันในหัวข้อเบาๆสบายๆไม่มีพิษไม่มีภัยเช่นเคยนะครับมากันในหัวข้อที่ว่า เขาคิดจะทำยังไงกับคุณต่อไป เขาคิดจะทำยังไงกับคุณต่อไปเขาคือใครคนที่คุณคบหาอยู่หรือไม่หรือเป็นคนที่แอบชอบคุณอยู่ก็เป็นไปได้ใครคนนั้นหรืออาจจะมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะ ที่คิดจะทำอะไรต่อไปกับคุณอาจจะเข้ามาหาหรือเข้ามาทำสิ่งใดๆดีๆให้คุณหรือเปล่าลองมาดูกันนะครับเขาคิดจะทำยังไงต่อไปกับคุณ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The Sun เปิดเห็นเลยใบแรกมา The Sun นี่โอ้โห ไม่ธรรมดาดวงดีมากๆ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากลนะครับเป็นที่ทราบกันดีท่านที่ดูไพ่เป็นประจำส่วนท่านที่เพิ่งมาดูเป็นครั้งแรกก็ขอให้น้อมรับไว้เลยว่าคุณได้ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่แล้ว The Sun ออกมาแปลว่าอะไร The Sun คือความสำเร็จทุกประการความสำเร็จทั้งปวงหยิบจับคิดอ่านการใดแปลว่าสำเร็จอันนี้ถ้าเป็นพลังงานฝั่งคุณแปลว่าช่วงนี้คุณอยู่ในดวงขาขึ้นจังหวะขาขึ้นหยิบจับอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็ดีไปหมดคิดอ่านการใดมีโอกาสสมหวังเป็นอย่างสูงสิ่งใดที่เคยติดขัดมามีโอกาสคลี่คลายได้นะครับส่วนถ้าเป็นฝั่งเขาทำนายดีว่าเขากำลังคิดการดีกับคุณอยากมาทำสิ่งดีๆให้คุณแบบนี้ก็ได้ไม่ธรรมดาโอเคไปกันต่อ ใบแรก The Sun มา ใบต่อไปจะเป็นอะไรก็ล้วนดีทั้งนั้นแล้วล่ะThe Sun ครอบคลุมไว้แล้วนะครับ ตามความเชื่อนะเน้นว่าตามความเชื่อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่อย่างไรก็แล้วแต่ไพ่ทาโร่เขาเล่นกันมาเขาดูกันมาเป็นหลายๆร้อยปีนะครับ จัดได้ว่ามีความแม่นยำค่อนข้างสูงเลย ดวงชะตาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ดวงก็ส่วนดวงที่เหลืออยู่ที่การกระทำด้วยนะ โอ้อัศวินไม้เท้า Knight of Wands คนคนนี้นะตามหน้าไพ่เลย Knight of Wands เนี่ยทำนายว่าเขามีแนวโน้มที่จะมาจีบคุณมาสารภาพรักคุณหรือมาบอกความในใจบางอย่างแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านว่าคบหากับใครอย่างไรอยู่แบบไหนท่านที่ยังใหม่ต่อกันไม่เคยคุยกันมาก่อนหรือว่าเมียงเมียงมองมองกันเห็นเห็นกันอยู่แต่ยังไม่เคยพูดจากันเป็นจริงเป็นจังเขาอาจจะเริ่มเข้ามาชวนคุณคุยชวนไปทานข้าวหรือว่าเข้ามาตีสนิทอะไรมากขึ้นแบบนี้แต่อันนี้ก็ต้องระวังอย่างหนึ่งนะหมายความว่าคนคนนี้จะต้องรู้จักคุณจริงๆเจอตัวตนกันจริงๆไปมาหาสู่กันได้จริงๆพวกที่ทักแชทมาจีบอะไรแบบนี้ไม่นับนะครับระวังโดนหลอกนะต้องเจอกันจริงๆรู้จักตัวตนกันจริงๆมีที่มาที่ไปมีหัวนอนปลายเท้าชัดเจนแบบนี้ถึงจะวางใจได้ในระดับหนึ่งที่เหลือค่อยคุยกันไปศึกษานิสัยใจคอกันไปดูซิว่าเขาเป็นคนอย่างไรเอาเป็นว่าถ้ายังไม่รู้จักกันจะมีโอกาสได้ทำความรู้จักกันถ้ารู้จักกันแล้วจะสนิทแนบแน่นมากขึ้นหมายความว่าเขาจะเข้ามาสนิทสนมกับคุณมากขึ้นเข้ามาทำดีกับคุณมากขึ้นลองไปสังเกตดูใครที่มาทำกิริยาดีกับคุณมากกว่าปกติทำดีเกินเพื่อนชวนคุยอย่างนั้นอย่างนี้ชวนไปทานข้าวชวนไปดูหนังฟังเพลงหรือพยายามหาเรื่องมาคุยอะไรแบบนี้สังเกตดีๆคนลักษณะนี้เขาจะเข้ามาจีบคุณเป็นไปได้นะครับส่วนคนที่จีบกันอยู่แล้วนั่นแปลว่าคุณอาจจะได้มีโอกาสคุยปรับความเข้าใจกันในเรื่องที่ยังคาใจอยู่ในบางสิ่งบางอย่างนะถ้ามีสิ่งใดคาใจอยู่จะได้ปรับความเข้าใจกันแต่ถ้าความสัมพันธ์สงบเรียบร้อยดีนั่นแปลว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาขึ้นไปอีกลำดับโอเคดี เมื่อกี้มี The Sun การันตีอยู่สบายใจได้ไม่ว่าจะเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องใดก็แล้วแต่คุณกำลังจะประสบความสำเร็จ และเขาคิดจะทำยังไงกับคุณต่อไปมาดูกันนะครับ โหเด็กถือไม้เท้าไม่ธรรมดา Page of Wands เมื่อกี้มีอัศวินไม้เท้าตอนนี้มีเด็กไม้เท้านั่นแปลว่าทั้งฝั่งคุณทั้งฝั่งเขาใจตรงกันเป็นไปได้ด้วยว่าคุณเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่าพลังงานสลับฝั่งกันได้นะการดูดวง random พลังงานรวมแบบนี้อาจจะเป็นฝั่งคุณที่อายุน้อยหรือฝั่งเขาที่อายุน้อยก็เป็นไปได้แต่คงจะไม่มากไม่น้อยไปกว่ากันสักเท่าไหร่ความอัศวินกับเด็กนี่เต็มที่ผมให้เริ่มต้นที่ หาอายุห่างกัน 2-3 ปี 5 ปี หรือเต็มที่ 10 ปีอะไรแบบนี้ถ้าแก่กว่านี้อาจจะไม่ใช่นะครับอาจจะลองพิจารณาดูนะครับดวงของคุณมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยหรือตัวคุณเองที่จะเป็นคนอายุน้อยมีโอกาสที่จะได้คุยกันจริงๆมีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันจริงๆใครมีปัญหากันจะได้ปรับความเข้าใจกันใครไม่มีปัญหาความสัมพันธ์จะดียิ่งขึ้นและทำนายเพิ่มเติมที่ไม่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์กรณีที่เป็นเรื่องงานเรื่องการเรื่องธุรกิจส่วนตัวภารกิจส่วนตัวภารกิจส่วนตัวของคุณกำลังอยู่ในช่วงก้าวหน้า ไม่เฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ ภารกิจส่วนตัวของคุณกำลังอยู่ในช่วงก้าวหน้าดีงาม มาดูกันต่อนะครับแล้วก็ เขาคิดจะทำยังไงต่อไปกับคุณ โอ้โห Wheel of Fortune สบายใจได้เลยใบนี้มา Wheel of Fortune ไพ่แห่งกงล้อโชคชะตากงล้อมหาสมบัติใบนี้ปรากฏเมื่อไหร่ก็แปลว่ามีโชคดีแน่นอนเป็นช่วงโชคดีดวงดีขาขึ้นอย่างแน่นอนแล้ววันนี้นะเป็นไพ่ใหญ่ไพ่ major ออกมาทั้ง The Sun ทั้ง Wheel of Fortune โชคดีกว่านี้ณเวลานี้ผมว่าไม่มีอีกแล้วไม่ว่าใบต่อไปจะเป็นอะไร2ใบนี้ครอบคลุมพลังงานไว้แล้วว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงโชคดีมีโชคมีชัยนะครับปลอดภัยทุกย่างก้าวคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดโอ้โหไม่ธรรมดาโชคดีนะ กงล้อโชคชะตากงล้อมหาสมบัตินอกจากเรื่องความสัมพันธ์ที่จะดีขึ้นแล้วคุณมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นด้วยคำว่าร่ำรวยนี่ไม่ได้แปลว่าจะต้องมีเงินล้าน10ล้านร้อยล้านอยู่ที่ความพึงพอใจบางท่านมีเงินหมื่นเงินแสนก็พึงพอใจแล้วก็ถือว่ารวยแล้วเช่นกันอะไรแบบนี้บางท่านกินอิ่มนอนหลับไม่ได้ต้องการอะไรมากมายชีวิตนี้สุขสบายดีแล้วก็ถือว่าร่ำรวยแล้วเช่นกันนะครับโอเคมาดูกันต่อนะไม่ธรรมดาวันนี้ พลังงานดีๆแบบนี้ เป็นการเสี่ยงทายที่สร้างสรรค์ ย้ำเลยว่าดูได้ทุกท่านทุกราศีไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดไม่ต้องอิงราศี นะครับ การเสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกท่าน โอ้โหแปดไม้เท้า Eight of Wands เฮ้ยไม่ธรรมดา แปดไม้เท้านี่ตามตำราเลยนะเขาว่าไว้ว่าเป็นความก้าวหน้าทุกประการความก้าวหน้าทั้งปวงถ้าคิดเรื่องความรักความสัมพันธ์จะก้าวหน้าถ้าคิดเรื่องการงานการเงินจะก้าวหน้าเอาเป็นว่าหยิบจับอะไรก็ก้าวหน้าล้วนๆเลยพุ่งทะยานอย่างเร็วทันใจด้วย8ไม้เท้า8ไม้เท้าที่พุ่งทะยานไปข้างหน้าตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่าเป็นความก้าวหน้าทั้งปวงก้าวหน้าทุกประการกับคำถามหัวข้อวันนี้ที่เราดูว่าเขาคิดจะทำยังไงต่อไปกับคุณนั่นหมายความว่าเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณให้มันก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วทันใจอะไรแบบนี้ ส่วนถ้าเป็นเรื่องการงานของคุณแปลว่าการงานการเงินของคุณกำลังจะก้าวหน้าเช่นเดียวกันโอเคมาดูกันต่อเลยนะครับ มา เปิดได้5ใบก็พลังงานดีเยี่ยมขนาดนี้ ที่เหลือจะเป็นอย่างไรไม่ต้องกังวลแล้ว ถ้าท่านใดประสบปัญหาชีวิตอยู่ขอให้มั่นใจเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงดวงดีขึ้นแล้ว มากน้อยแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับนะและกรรมกุศลกรรมที่ทำแต่ละท่านด้วยนะ การกระทำก็สำคัญ The High Priestess โอ้ ไพ่ใบนี้นะ High Priestess นักบวชหญิงสุภาพสตรีชั้นสูงไม่ธรรมดาปรากฏออกมาบ่งบอกชัดเจนว่าตัวคุณจะได้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับ ผู้สูงศักดิ์แวดวงคนที่มีหน้ามีตามียศตำแหน่งในสังคม หรือตัวคุณเองที่จะมีฐานะดีขึ้นก็ได้เช่นกัน และยังเป็นไพ่ของเสน่ห์นะครับเสน่ห์เมตตามหานิยมผู้คนจะชื่นชอบคุณ มีโอกาสให้ความนิยมชมชอบคุณยกย่องตัวคุณ มีโอกาสยกระดับฐานะทางสังคมมากขึ้นด้วย และที่สำคัญเขาหลงคุณมากเขาปลื้มคุณมาก โอเค มาดูกันต่อ ไม่ธรรมดา พลังงานวันนี้ดีเยี่ยม เขาคิดจะทำยังไงต่อไปกับคุณ The World โอ้ยวันนี้ไพ่ใหญ่ออกหลายใบไพ่ major ออกหลายใบเลย The World นี่ตามตำราสากลว่าไว้ชัดเจนอย่างกระชับเข้าใจง่ายๆเลยว่า complete นะความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์พูนสุขจบบริบูรณ์อะไรแบบนี้เรียกว่ารอสิ่งใดอยู่มีโอกาสสมปรารถนามีความสุขฟินกันทั่วหน้าแบบนี้ The World ออกมาคุณคิดอ่านการใดอยู่คุณเร่งมือทำเลยนะอย่าง้อยอย่าเหงาอย่าแผ่วนะครับอยากทำอะไรอยากได้อะไรลงมือทำให้สุดฝีมืออย่างที่ผมกล่าวไปแล้วว่าดวงชะตาส่วนหนึ่งดวงชะตาไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตดวงชะตาเป็นเหมือนแผนที่ชีวิตให้เราดำเนินเดินไปอย่างถูกต้องตามทิศทางที่ควรจะเป็นส่วนที่เหลือจะได้มากได้น้อยอยู่ที่การกระทำอยู่ที่การตั้งใจทำของคุณ The World มาแล้วคุณตั้งใจทำสิ่งใดอยู่การงานการเงินเรื่องส่วนตัวความรักความสัมพันธ์ลุยเต็มที่เดินหน้าลุยเรื่องส่วนตัวของคุณจะประสบความสำเร็จและในคำถามที่ว่าเขาจะคิดจะทำยังไงต่อไปกับคุณคนคนนี้มีโอกาสเดินทางมาหาคุณมีโอกาสเข้ามาพบปะเจรจาเข้ามาพูดคุยแม้แต่บางท่านที่กำลังคบหากันอยู่มีโอกาสถูกสู่ขอถูกขอเป็นแฟนถูกขอแต่งงานคนโสดมีโอกาสได้แฟนคนที่มีแฟนมีโอกาสถูกขอแต่งงานไม่แน่นะ แล้วแต่บริบทของแต่ละท่านถ้ายังไม่คุ้นเคยกันเขาจะมาขอคุณเป็นเพื่อนเป็นอย่างน้อย คุณมีโอกาสได้กัลยาณมิตรที่ดี อย่าลืมวันนี้ใบแรกเราได้ The Sun ใบแรกเราได้ The Sun และ The Sun มี The World มี Wheel of Fortune ไพ่ major ไพ่ใหญ่3ใบไม่ได้ออกด้วยกันบ่อยๆไม่ธรรมดาวันนี้คุณดวงดีมากน้อมรับไว้นะครับไม่เสียหายพลังงานดีๆแบบนี้ไม่ได้ออกกันบ่อยๆนอกจากคุณจะได้กัลยาณมิตรเพิ่มหรือได้แฟนใหม่หรือได้ครองคู่กับใครสักคนที่คุณหมายตาไว้ชีวิตส่วนตัวของคุณก็จะดีมากด้วยเช่นกันตามความเชื่อนะและการกระทำด้วยนะไม่ใช่ดวงดีแล้วนั่งเฉยๆก็ไม่ได้นะครับดวงดีแล้วต้องรีบไปทำความดีนะโอเคมาดูกันต่อแล้วก็ โอ้โห10เหรียญ ไม่ต้องพูดเยอะใบนี้10เหรียญไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ทั้งการเงินและชีวิตส่วนตัวเป็นไพ่ครอบครัวด้วยก็ได้ในบางความหมายหมายถึงการแต่งงานครองคู่การสร้างครอบครัวก็ได้เอาความหมายแรกก่อนความเป็น10เหรียญไพ่ธาตุดินความหนักแน่นมั่นคงนะคนธาตุดินก็เด่นแต่ดูได้ทุกธาตุนะครับทุกธาตุทุกราศีดูได้หมดนะความเป็นไพ่ธาตุดินที่หนักแน่นมั่นคงแปลว่า10เหรียญนี้คุณจะมีภาวะการเงินที่ดีขึ้น ชีวิตมีความเป็นอยู่สุขสบายมากขึ้นและมั่นคงอย่างยืนยาวในระยะยาวเรียกว่าไม่ใช่มีเงินแป๊บๆแล้วก็หมดไม่ใช่แต่คุณจะมีกินมีใช้ระยะยาวๆนี่คือความหมายที่1ความหมายที่2คุณจะมีคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้องมีโอกาสสานสัมพันธ์กันถึงขั้นสร้างครอบครัวไพ่ครอบครัวตามที่เราทราบกันดีนอกจาก10ถ้วยแล้วก็ยังมี10เหรียญนี่แหละที่สามารถลงเอยแต่งงานได้ครองคู่ได้แม้แต่คบหาเป็นคู่รักกันได้อะไรแบบนี้ไม่ว่าจะตีความไปในทางใดก็แล้วแต่ล้วนเป็นความอุดมสมบูรณ์รับไว้เลยสุดยอดโอ้โห ไม่ได้ออกกันบ่อยๆไพ่วันนี้ทรงดีมาก ผมขอรับด้วยคนนะเนี่ยโชคดีแบบนี้มาโชคดีร่วมกันนะครับ คุณผู้ชมก็โชคดีผมก็โชคดีด้วยกัน เขาคิดจะทำยังไงกับคุณต่อไป โอ้9เหรียญ Nine of Pentacles มีทั้ง9เหรียญทั้ง10เหรียญเยอะแยะอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือกินไม่หมดเรียกว่าโอ้โหล้นน่ะเป็นความเรียกว่าอุดมสมบูรณ์ขั้นสุดๆไปเลยวันนี้ไม่ธรรมดา โอ้ มาดูกันต่อนะครับ ในแง่เงินทองการมีกินมีใช้ก็เรียกว่าอุดมสมบูรณ์อิ่มหนำใครยังลำบากอยู่ขอให้สบายใจไว้เลยว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายเร็วๆนี้ส่วนคนที่สบายอยู่แล้วจะสบายยิ่งขึ้น เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป Temperance เขาจะจัดการทุกสิ่งให้มันถูกต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องตามที่ควรจะเป็นหากคุณยังใหม่ต่อกันเขาจะเข้าตามตรอกออกตามประตูเพื่อเข้ามาขอสานสัมพันธ์กับคุณถ้าคุณกำลังจีบกันอยู่คุณมีโอกาสตกลงเป็นแฟนกันสูงมากและถ้าคุณเป็นแฟนกันคบหากันอยู่แล้วคุณมีโอกาส ถูกขอแต่งงานเขาจะทำยังไงต่อไปเขามีโอกาสขอคุณแต่งงานหรืออย่างน้อยก็คือขอคบกันจริงๆจังๆแบบว่าเฮ้ยฉันจริงจังกับเธอแล้วนะจะไม่เปลี่ยนใจไปไหนแล้วนะอะไรแบบนี้ส่วนถ้าคนมีคู่ที่มาดูคลิปนี้นะคนที่มีคู่อยู่แล้วทำนายดีว่าคู่ของคุณจะคงรักกันหวานชื่นต่อไปไม่มีปัญหาใดๆโอเค มาดูกันต่อขอใบสรุปสักหน่อยนะครับวันนี้ พลังงานดีๆแบบนี้ เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป การเสี่ยงทายแบบนี้ดังที่ผมกล่าวเสมอว่าอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามเพราะนอกจากหัวข้อที่เราดูนอกจากเรื่องความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ จะมีไพ่ดีๆปรากฏออกมาได้ทุกเมื่อนะ ถึงเราจะถามเรื่องความสัมพันธ์แต่บางทีไพ่อาจจะบอกเรื่องอื่นด้วยก็ได้ The Fool จิตอิสระโชคดีแล้ว ใบนี้ออกมาในบริบทนี้กับหัวข้อนี้เขาคิดจะทำยังไงกับคุณ เขาจะเข้ามาทำความดีให้กับคุณมายื่นข้อเสนอดีๆให้คุณ คุณจะได้มีชีวิตอิสระมีความสุขสบายจะได้รับการดูแลจากเขาเป็นอย่างดี ที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะบางคู่นะบางคู่เวลาคบหากันจะมีข้อตกลงจุกจิกยิบย่อยข้อบังคับห้ามนู่นห้ามนี่แต่ไม่ใช่เขาไม่ใช่คุณ คู่ของคุณคนของคุณจะให้อิสระคุณอย่างมาก การมีคู่การคบหากับเขาชีวิตคุณจะยังมีอิสระอยู่ใช้ชีวิตอิสระได้อย่างเต็มที่เขาจะไม่บังคับไม่หวงห้ามคุณ คุณอยากทำอะไรทำคุณอยากกินอะไรกินอยากไปเที่ยวไหนได้เที่ยว ยังคงใช้ชีวิตได้ตามปกติเผลอๆเขาจะเป็นคน support คุณสนับสนุนคุณให้คุณได้มีความสุขอย่างเต็มที่อีกด้วยประมาณนี้อีกสักใบไหมอีกสักใบไหมโอเคนะอีกสักใบนะแถมอีกสักใบส่งท้ายนะครับ เขาจะทำยังไงต่อไปกับคุณส่งท้ายจริงๆละ ขอไพ่ใบสรุปหน่อยนะครับ โอ้โหหนึ่งถ้วยเอ็นดูความสัมพันธ์ใหม่ๆมาแล้วความสัมพันธ์ที่ดีมาแล้วไม่จำเป็นเฉพาะว่าต้องเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆหนึ่งถ้วยนี้แบ่งเป็นกรณีได้ตามบริบทของแต่ละท่าน ท่านที่ยังใหม่ต่อกันคุณจะได้ความสัมพันธ์ใหม่รักครั้งใหม่มาแล้วท่านที่คบกันอยู่แล้วคุณจะรักกันมากขึ้นส่วนคนที่มีคู่แล้วคนที่เป็นครอบครัวกันอยู่แล้วรักคุณจะหวานฉ่ำยิ่งขึ้นไปอีกประมาณนี้และยังตีความได้ด้วยว่ากิจธุระอื่นๆของคุณก็จะมีความสุขความเจริญมีความสำเร็จร่วมกันมีความสุขร่วมกันอย่างแน่นอนนะครับประมาณนี้ ขอให้มีความโชคดีทุกท่านดูดวงไว้เป็นแนวทางที่เหลือเอาไปปฏิบัตินะครับโอเคขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ